เรียนพี่น้องประชาชนนะครับขณะนี้ในปัจจุบันนะครับอาชีกรรมอันดับหนึ่งนะครับตามสิติของสำนังกงานหมวดชาติคืออาชีกรรมออนไลน์ระบาดหนักมากนะฮะยิ่งกว่ายุงอีกนะฮะมีความรู้แค่ไหนระดับการศึกษาแค่ไหนหรือว่าจะอายุแค่ไหนทุกสถานะไม่ว่าคุณจะเป็นใครคโดนหมดทุกคนนะ,ะคือเราต้องมีสติค่ะจะเป็นกรอบป้องกันที่ดีที่เราจะป้องกันตัวเราจากมิจฉาชจีพได้ให้นึกเสมอว่า โอนไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่อ่ะไม่ต้องคิดว่าจะไปตามแล้วจะได้กลับเลยแน่นอนทางที่ดีนะครับอย่ารับสายคนแปลกหน้าครับต้องคิดก่อนโอนโดนแล้วไม่ได้คืนแน่นอนนะฮะไม่โลบไม่หล่นหาคนปรึกษาก่อนกดลิงกเท่ากับโอนเงินทิ้งนะครับคิดก่อนโอนนะคะเพราะว่าถ้าโดนแล้วไม่ได้คืนแน่นอน ไม่โลภไม่ลนหาคนปรึกษาคิดก่อนโอนโดนแล้วไม่ได้คืนคิดก่อนโอนโดนแล้วจะไม่ได้คืนไม่โลภไม่ลนหาคนปรึกษาคิดก่อนโอนนะโดนแล้วไม่ได้คืนแน่คิดก่อนโอนค่ะเพราะโดนแล้วไม่ได้คืนค่ะกดลิงก์เท่ากับโอนเงินทิ้งไม่โลภไม่ลนหาคนปรึกษานะคะ เพราะรีบโอนจนยิ้มครับรีบโอนจนยิ้มนะครับรีบโอนจนยิ้มค่ะถ้ารีบโอนน่ะจนยิ้มแน่นอนรีบโอนจนจะยิ้มนะคะรีบโอนจนยิ้มนะครับถ้ารีบโอนจนยิ้มค่ะรีบโอนจนยิ้มค่ะรีบโอนจนยิ้มค่ะรีบโอนจนยิ้มแน่นอนรีบโอนจนยิ้มนะคะรีบโอนจนยิ้มครับ